สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะปูก็จะชวนทุกคนนะคะมาลองทำน้ำตาลไอซิ่งทานเองนะคะ หรือว่าเอาไว้ใส่ขนมนะคะ โดยที่เราไม่ต้องออกไปซื้อนอกบ้านนะคะ สำหรับช่วงกักตัวแบบนี้นะคะ อะไรที่สามารถที่จะ ดี ไอ วาย ได้ก็ลองทำดูนะคะ ซึ่งวิธีนี้นะคะปูก็คิดว่าเหมาะกับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มทำขนม แล้วก็เพื่อนๆที่อาจจะแบบทำขนมอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทำในส่วนของที่จะต้องใช้น้ำตาลไอซิ่งเป็นประจำนะคะ วิธีนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ เพราะว่าเหมือนกับเอ้ยเราอยากจะใช้เราก็ลองทำดู เพราะว่าใช้แค่น้ำตาลนะคะ แล้วก็ตัวแป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งมันก็ได้นะคะ เอาแป้งที่มีเนาะมาปั่นรวมกันนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ รอบนะคะ หรือว่าปั่นจนเนื้อมันฟูนิ่มดีนะคะ เราจับแล้วเหมือนเราจับผงแป้งอะไรประมาณนี้นะคะ ถือว่าใช้ได้ แล้วก็นำมาร่อนประมาณ สาม รอบนะคะ สองถึงสาม รอบประมาณนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาจับตัวเป็นก้อนนะคะ แล้วก็จะได้ดูด้วยว่าน้ำตาลเรายังเป็นเม็ดอยู่ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยก็ให้เก็บใส่ขวดโหลหรือหรือว่าเป็นขวดที่เพื่อนๆมีนะคะ พลาสติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปิดฝาให้แน่นอย่าให้โดนลมนะคะ ก็ร่อนไปนะคะเรื่อยๆเนาะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเวลาเราใส่แก้วออกมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปุ๊กก็ลองเช็คดูนะคะ จากน้ำตาลที่เราตักไว้นะ ทีเนี้ยน้ำตาลมันจะเหมือนเพิ่มปริมาณขึ้น จริงๆมันเท่าเดิม แต่ว่ามันจะฟูขึ้น มันก็เลยดูเยอะขึ้นนะคะ เพราะว่าเราเอาไปปั่นให้มันละเอียดขึ้นนะคะ แล้วก็ปุ๊กจะเก็บใส่ขวดโหลเล็กไว้นะคะ สำหรับพร้อมใช้ แล้วก็สวมตาข่าย ดี ไอ วาย ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปของปูนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ทำเสร็จแล้วนะคะ ปูก็ลองเอามาใช้จริงๆนะคะ กับแพนเค้กนะคะ ปรากฏว่าอร่อยดีนะคะ ก็เหมือนที่เราไปซื้อทานเลยนะคะ ยังไงก็ลองทำดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ